สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam ทุกคน เหนื่อยมากเลยอ่ะ มาตักข้าวแกงเนี่ยดูอีตุ๊ดนี่ก็เรียกอยู่นั่นน่ะ
ไปเร็ว ไปเร็วๆอิดปะ
กูอยากจะบอกกูอิด
มานี่หันมาหันมา
อิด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 อยากกูอิด
อิดอะไรหรอ
อิดใครก็ไม่รู้ว่าแบบโอ๊ยนายอิจฉาอิจฉาตาร้อนอุ้ยตาเป็นไฟเลยเป็นไฟตาเป็นเหงื่อแตกเลยตาเป็นไฟ อิดเข้าใจปะอิดคนพูดว่าอิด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  ไฟดับไฟดับอิด กูอิด อิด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 ว่างอ่ะไม่มีอะไรทำทำนองแบบว่าว่างเหมือนคล้ายๆแบบคนโทรมาแล้วก็วางหูไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่นี่แบบทำนองแบบว่าว่างอ่ะว่างก็เลยอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรจะทำแล้วเหนื่อยแล้วตาไข่ข้าวแกงเหนื่อยแล้ว ก็เลยมาบอกว่า อิดคนที่แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยสบายสบาย อิด ตอนนี้อยู่ที่พารากอน เดี๋ยวนี้จะไปซ้อมเต้นที่หอการค้านะ ใครอยากตบมาได้ ใครเกลียดกูมาโอเค ถ้าไม่แน่จริงก็ไม่ต้องมาถ้าแน่จริงก็มาแล้วมาตบกู กูอยู่ที่นี่หอการค้าไทยวันนี้กูซ้อมที่นี่อยากตบกูมา ถ้าไม่แน่จริงก็กลับบ้านใส่หัวไปและอย่าปากดีโอเคไหม จบ